สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะครูแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่เป็นเรียกว่าเป็นท่ายืดดีกว่านะคะ หลังการออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าสามารถใช้นะคะเป็นท่ายืดระหว่างวันก็ได้ หรือว่าท่ายืดก่อนนอนก็ได้ หรือว่าเป็นท่าที่เรารู้สึกว่านั่งทำงานระหว่างวันเนี่ยมันเมื่อยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยใช้เวลาไม่นานนะคะ วิธีทำก็คือนั่งขัดสมาธินะคะ ง่ายๆเลยผ่อนคลายสบายๆนะคะ เวลานั่งขัดสมาธิเนี่ยครูแคทจะชอบแนะนำให้นั่งแบบขาหนึ่งไว้ข้างในขาหนึ่งไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเวลานั่งขัดสมาธิขึ้นมาแบบเนี้ย บางท่านมีอาการตึงอาจจะนั่งแล้วลำบากเข้าไปอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยขาหนึ่งอยู่ข้างนอกขาหนึ่งอยู่ข้างในสบายๆนะคะ นั่งเต็มสะโพกแบบนี้นะคะ ก้นไม่ลอยขึ้นมาไม่ยกขึ้นมาแบบนี้ วางเข่าลงไปนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ หลังตรงนะคะ ไม่ยกไหล่ขึ้นไม่เกร็งขึ้นมาแบบนี้นะคะ กดลงผ่อนคลายสบายหลังตรงค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ จากนั้นชูแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกซี่โครงยกนะคะ ยืดตัวขึ้น ผ่อนคลายนะคะ ไม่เร่งจังหวะนะคะ โฟกัสที่ลมหายใจนะคะนำความรู้สึกไปจับที่กล้ามเนื้อ แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายที่ถูกยืดขึ้นนะคะ หายใจออกค่ะ เอามือวางลง ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ ชูแขนขึ้น ยกซี่โครงขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เอามือซ้ายอยู่กับที่นะคะ มือขวานะคะ วางด้านข้างลำตัว วางที่พื้น จากนั้นนะคะ ค่อยๆเดินมือขวา ไต่ไต่ไปทางด้านขวา ดูจังหวะนี้นะคะ นั่งเต็มสองสะโพกนะคะ ถ้าท่านใดตึงสะโพกยกลอยไม่เป็นไรนะคะ เอนตัวไปด้านขวาเท่าที่ไหว ให้สะโพกติดพื้นนะคะ มืออยู่ที่พื้นแบบนี้ ถ้าใครไปต่อไหว เอนตัวไปเลยแบบนี้นะคะ แขนเหยียดตึงตามองที่มือซ้ายนะคะ จะรู้สึกตึงสี่ข้างนะคะ ด้านซ้าย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วค้างท่าไว้นะคะ ให้รู้สึกตึงนะคะ ตึงแบบสบายแต่ต้องไม่เจ็บนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 กลับขึ้นมาค่ะ ชูแขนขึ้นทั้งสองข้าง หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ มือซ้ายวางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินมือไปทางด้านซ้าย เหมือนเดิมนั่งเต็มสองสะโพกนะคะ แขนขวาเหยียดตึงนะคะ ให้รู้สึกตึงนะคะ บริเวณสี่ข้างขวา ตามองที่มือขวาแล้วเอนตัวไป ให้รู้สึกตึงสบายแล้วค้างท่าไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ 3 2 1 กลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าชูแขนขึ้นทั้งสองข้างค่ะ หายใจออกค่ะ ก้มลง แล้วก็เดินมือไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ จะรู้สึกว่าสะโพกทั้งสองข้างนะคะ ถูกยืดนะ สองข้างแบบนี้เลย ค้างท่าไว้ หายใจเข้าออกลึกยาว 3 2 1 โอเค กลับขึ้นมานั่งช้าๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราเหยียดขานะคะ หนึ่งข้างไปข้างหน้าแบบนี้ เอาขาขวาก่อนนะคะ เดี๋ยวครูแคททำเฉียงให้ดูนิดนึง จะได้เห็นชัดแบบนี้นะคะ จากนั้นกระดกปลายเท้าขวาขึ้นนะคะ แล้วก็เข่าเหยียดตึง แฮมสตริงตึงนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ชูแขนขึ้นทั้งสองข้างค่ะ หายใจออกค่ะ ก้มลงมือจับที่ปลายเท้า ถ้าใครตึงไม่ไหวจริงๆนะคะ ให้จับที่หน้าแข้งหรือจับที่หัวเข่าก็ได้ แต่ขอให้แฮมสตริงขาเส้นขาด้านหลังตึงเข่าตึงนะคะ ค้างไว้ ยืดอกขึ้นนะคะ จะรู้สึกตึงมากกว่าเดิม ไม่ต้องก้มลงนะคะ ยืดอกขึ้นไว้ ค้าง กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ แฮมสตริงจะถูกยืดมากขึ้น 3 2 1 โอเค จากนั้นค่ะ กลับขึ้นมาชูแขนขึ้นทั้งสองข้าง ยืดตัวขึ้น ผ่อนคลาย จากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดขาซ้ายออกมา ขาขวาพับเข้ามาแบบนี้นะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ เข่าตึงหายใจเข้าชูแขนขึ้น ยืดตัวก่อนมันจะได้ไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้น ปึ๊บ จับเท้าเท่าที่ได้นะคะ ยืดอกขึ้นค้าง 3 ไม่ต้องก้มพับตัวนะคะ ยืดไว้ 2 1 กลับขึ้นมาชูแขนขึ้น ผ่อนคลาย โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่ายืดนะคะ หลังออกกำลังกายง่ายๆนะคะ ก็จะทำให้สบายตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บหลังการออกกำลังกายได้ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำให้ทำทุกครั้งนะคะ หลังออกกำลังกาย แล้วก็สามารถทำได้ทุกวันเลย 5 นาที 10 นาทีก็ได้ ทำระหว่างวันทำก่อนนอนก็ได้ สามารถแก้ออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ